สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เดินช้อปปิ้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีแห่งนี้ครับเสียงจากบูธกิจกรรมจาก BYD เจียงออโตโมทีฟของเรานะครับ ซึ่งในบูธกิจกรรมนะครับ วันนี้เราได้นำรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% ครับ2คัน 2 รุ่นมาให้ทุกท่านได้ยลโฉมได้สัมผัสกันในบูธกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ซึ่งบูธกิจกรรมของเรานะครับ จัดก็คือวันนี้เป็นวันแรกครับ วันที่ 21 นะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ 27 นั่นเองนะครับ ใครที่ผ่านมาครับ อยากจะมาสอบถามอยากจะมาทราบข้อมูลของรถยนต์ไฟฟ้า BYD แบบ 100% นะครับ อยากจะมาดูในเรื่องของรายละเอียด หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวรถครับ อยากจะมาสัมผัสก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมของเรานะครับ จัดอยู่ที่หน้าลาน KFC นั่นเองนะครับ ลูกค้าที่ผ่านมาครับ อยากจะทราบข้อมูล อยากจะสอบถามข้อมูลก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้า BYD 2 คัน 2 รุ่นที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้ยลโฉมได้สัมผัสกันในบูธกิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองนะครับ คันที่จอดอยู่ด้านข้างผมนี้ครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin นะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าเหมาะกับวัยรุ่นนะครับ ที่ชอบในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% แล้วก็ชอบในเรื่องของความประหยัดครับกับ BYD Dolphin คันนี้เลยครับ BYD Dolphin ครับมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นครับ มีรุ่น X10 นะครับ แล้วก็รุ่น Standard นั่นเองนะครับ ซึ่งด้านนอกครับเราสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่น X10 นั้นนะครับ หลังคาของเขานะครับจะเป็นหลังคาสีดำนั่นเองนะครับ ส่วนรุ่น Standard เขาก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะครับ ซึ่งในเรื่องของ อัตราในการเก็บแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าอัตราในการวิ่งนะครับ ของเขาก็จะไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% ที่ให้ในเรื่องของความประหยัดครับรถคันนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็มนะครับ ใช้เงินในการชาร์จ ใช้เงินในการค่าใช้จ่ายนะครับ ประมาณไม่เกิน 300 บาท สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 490 กิโลเมตรเลยทีเดียวนี่ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบให้อัตราเร่งดีครับ แล้วก็ให้ในเรื่องของความประหยัดก็แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่นะครับชอบรถสไตล์สปอร์ตชอบรถคันเล็กๆ ที่หาที่จอดง่าย ต้องมาลองต้องมาสัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin คันนี้ครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ ใครที่อยากจะมาสอบถามข้อมูลก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับเขายังมาพร้อมกับในเรื่องของตัว แพลตฟอร์มของเขาครับเป็น e-platform 3.0 นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า e-platform นั้นคืออะไรนะครับ e-platform คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ครับที่เขา สร้างนะครับเหมาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD มีการพัฒนามาโดยเฉพาะนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับผ่านในเรื่องของการทดสอบนะครับ ผ่านเรื่องของการบดอัดบดทับนะครับ ผ่านเรื่องของการเจาะนะครับแบตเตอรี่มาแล้วครับ รับรองว่าทุกคนมั่นอกมั่นใจได้นะครับ กับ BYD Dolphin คันนี้นั่นเองนะครับ ว่าในเรื่องของแบตเตอรี่ให้ความปลอดภัยครับ ถ้าเกิดว่ามีการเฉี่ยวชน ถ้าเกิดว่ามีการโดนกระแทกนะครับ มีการเจาะแบตเตอรี่ไม่มีความเสียหายกับเกี่ยวกับแบตเตอรี่ แล้วก็ไม่สร้างอันตรายกับผู้ขับขี่แน่นอนนะครับมาลองสอบถามมาทดลองนั่งดูได้นะครับ ว่าข้างในของเขานั้นกว้างขนาดไหนนั่นเองนะครับ อีกคันหนึ่งครับถัดมาที่ผมอยากจะพาทุกท่านมาชมกันครับนี่กับ BYD ATTO 3 คันนี้ครับ ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับกับ ATTO 3 คันนี้ที่จอดอยู่ด้านข้างผมนี่ครับนี่คันนี้เป็นสีเขียว ต้องบอกเลยว่าสีเขียวเหนียวซับแน่นอนนี่นะครับสำหรับใครที่สนใจรถที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับกับ BYD ATTO 3 ครับคันนี้เขาก็มาพร้อมกับนะครับในเรื่องของ e-platform 3.0 ที่ผ่านการทดสอบ ผ่านการบดอัด ผ่านการบดทับนะครับ ประมาณ 46 ตันนะครับ นี่ต้องบอกเลยว่าผ่านการทดสอบไม่ว่าจะเป็นในห้องทดสอบ ผ่านการทดสอบในเรื่องของตามท้องถนนนะครับเนี่ยผ่านการทดสอบในเรื่องของการบดอัดแล้วก็การเจาะแบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้ให้ความมั่นใจได้ว่านะครับ ทุกท่านปลอดภัยแน่นอนเมื่อเลือกใช้รถจาก BYD นั่นเองนะครับ เรามาดู ATTO 3 คันนี้ครับนี่ ATTO 3 คันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็มนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 480 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ อัตราในการชาร์จ อัตราค่าใช้จ่ายในการชาร์จครั้งหนึ่งครับ ก็อยู่ที่ไม่เกิน 300 บาทนั่นเอง นี่เห็นคันใหญ่ๆแบบนี้ครับ อัตราเร่งของเขานะครับ เมื่อต้องการทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 7.3 วินาทีแค่นั้นเองนะครับ นี่เรากดการเร่งเข้าไปก็สามารถเร่งความเร็ว สามารถทำความเร็วตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ กับ BYD ATTO 3 คันนี้ครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะครับ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เราจะมีให้กับรถคันนี้ต้องบอกว่าใส่อัดเต็มให้แน่นอนนะครับ ใครที่อยากจะมาสัมผัส อยากจะมาทดลองนั่ง อยากจะมาดูในเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่ใส่เข้ามาในรถคันนี้ก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมของเรานะครับ ที่ เราจัดในกันวันนี้นั่นเองนะครับ เรานำ2คัน2รุ่นมาให้ทุกท่านได้ยนต์ชมกัน แล้วก็ในเรื่องของ BYD ของเราครับ ยังมีอีก1คัน1รุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นพระเอกของ BYD เลยทีเดียวนะครับ หลายคนอาจจะเห็นในโลกโซเชียลกับ BYD SEAL นะครับ ซึ่งวันนี้พื้นที่อาจจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลของ BYD SEAL ครับ เรามีนะครับ นี่มีโบรชัวร์นะครับ มอบให้แล้วก็ใครที่อยากจะทดลองขับก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมนะครับ สามารถทดลองขับได้ที่บูธกิจกรรม หรือสะดวกไปที่โชว์รูมครับที่ BYD ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ แยกหนองสำโรงนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับตั้งอยู่ที่สี่แยกบ้านจันทร์นะครับกับ BYD เจียงออโตโมทีฟของเรานั่นเองนะครับ สำหรับการประชาสัมพันธ์ในรอบนี้ครับยังไงผมต้องฝากทุกท่านไว้เพียงแค่นี้นะครับใครอยากจะทราบข้อมูลอยากจะสอบถามข้อมูลก็เชิญได้ที่บูธกิจกรรมของเราแล้วกันนะครับเรายินดีมีที่ปรึกษาการขายหนุ่มหล่อสาวสวยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านแล้วกันนะครับ ขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งครับบูธกิจกรรมของเรานะครับมีวันนี้ครับเป็นวันแรกครับแล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับใครอยากจะสอบถามข้อมูลอยากจะทราบข้อมูลเชิญได้ที่บูธกิจกรรมของเราแล้วกันนะครับยังไงรอบนี้ผมคงต้องฝากทุกท่านไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงพบเจอกันใหม่ในรอบการประชาสัมพันธ์ในครั้งถัดไปรอบนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ